โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ PP GamingCaster วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Half-Life กันใน part ที่ 2 ต่อจาก part แรกนะครับนะ โอเคนี่เราก็อยู่สถานที่ที่ว่ามันพังไปแล้วนะ ที่ว่าเราเจอเหตุการณ์เอเลี่ยนไปเมื่อ part แรกนะครับ ใครยังไม่ได้ชม part แรกก็สามารถไปชม part แรกกันได้เลยนะครับนะ โอเค ไอ้ตรงนี้มันพังแล้วก็สามารถกดได้นะครับ กดเปิดได้นะครับ โอ้ มีเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ย นายเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยนายนะ ผมล้อเล่นผมล้อเล่น ผมล้อเล่นไปแล้ว โอ้ย เจอระเบิดไปอีกดอกหนึ่ง มันยังไม่เข็ดภาคแรก ยังไม่เข็ด part แรกที่ โดดลง <laughs> RIP วะ พอดีน้องเฮดแครบ ผมรู้ชื่อมัน โอ้ย มันกัดเรา <laughs> ไม่เสียง ไม่ ไปไกลไปไกลเลย ไปนู่นไป ไปนู่นไปนะ ไม่เอานะไม่เอาไม่น่ารักเลยนะ <laughs> โอ้สวัสดี อ๋อ เฮ้ย นายทำอะไรเนี่ย อ๋อ คนนี้เป็นไรอ่ะ อ๋อสวัสดี ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันไปทำภารกิจอะไร ให้นายนะเพื่อนนะ โอเค เข้าใจนะ โอเคนะ โอเค ไม่โกรธกันนะ <laughs> ผมเล่นแหละของผมเนี่ย นะครับ โอเค ตามมา ตามมาคุณ ไปช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อย Control room Oh my god เห็นเลือดสาดแบบนี้นี่ ไม่น่าจะติดเหลืองนะ หรือเปล่า วิดีโอก็ที่ผมทำนี่ก็จะไม่มีเสียงเพลงประกอบนะครับ เสียงสัตว์ เอ้ย ผมขอโทษ ผมพูดผิด ผมขอโทษครับ ขอโทษ เสียง คือผมพูดเสียงสดครับ ผมพูดเสียงสดนะ โอ้ มาแล้ว ไมค์สดนะ อัดสดเลย ชืบหลบ ไอ้ที่ผมพูดตื้นไปเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครดูกับ คุณผู้ปกครองก็ ให้อภัยผมด้วยนะครับ โอ้พระเจ้า ไม่ คุณนักวิทยาศาสตร์ บึ้ม เรียบร้อย ไม่นะ ตอนนี้เราก็ได้แฉลงโครบามาแล้ว ว้าว สวัสดี เฮ้ย คุณยาม เดี๋ยวผมช่วย อ่ะ ไอ้ซอมบี้หน้าโง่ แกทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้ หายไปหมดเลย คุณยาม เดี๋ยวผมช่วย โอ้ คุณยามอย่ายิงผมสิ คุณยามแม่นไหมเนี่ย อ่ะ ตามผมมาครับคุณยาม มา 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 เดี๋ยวผมจะ พาคุณไป ช่วยผมมาเอาง่ายเอา มา มา ตามมา ตามมา คุณยามยิงครับ ตึง บึ้ม บึ้ม เสียงยิง <laughs> ผมเล่นอะไรของผมเนี่ย ผมช่วยอีกแรงหนึ่ง ผมช่วยอีกแรงหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โดนตบ โอเค มาครับคุณยามตามผมมา ผมไม่โกรธคุณหรอก เอ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช่ทางนี้นี่ เฮ้ย เกือบไปแล้ว งั้นคุณยามตามผมมา คุณน่าจะช่วยอะไรได้อยู่เพราะคุณอยู่แค่คนเดียวเนี่ย เฮ้ยไม่สิสองคนนักวิทยาศาสตร์น่าจะยังอยู่ คุณยามช่วยอะไรได้เปล่าอ๋อปิดโอเคปิดได้ละคุณยามอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปก่อนนะบ๊ายบาย ผมมีภารกิจที่จะต้องทำในการ หนีรอดจากที่นี่ โอเคโอเคมาเลยครับมาเลย ฮะโอ้อะไรวะเมื่อกี้เนี่ยเสียงแวบๆเลย เอ้ยไม่แสงโอ้โหนี่มันซามูไรคาราเต้เรียบร้อยเสร็จหนึ่งเย้ชนะ โอเคมันมีพวกไปแหละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหน่าจะมันน่าดูเนี่ย กำนำสไตล์นะเล่นอะไรผมเนี่ย โอ้ไม่นะคุณยามไม่ คุณยามไม่เหลือแล้ว รีบไปครับ โอ้โหลดฉาก โอ้พระเจ้า ยิงยิงยิง มันคือหมาชัดๆเลยเฮ้ยสุนัขสิโอ้คนนี้เกือบตายเฮ้ย เอ้าบั๊กเหรอเนี่ย โอ้ โทษทีนักวิทยาศาสตร์ผมกลัวแล้วผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว ฮะแกต้องไม่เหลือซากไม่เหลือซากไม่ใช่ไม่เหลือซาก นี่นะฮะตายไปหนึ่งแล้วล่ะ ไปมาไม่ตีเดี๋ยวนี้ ลูกกระสุนปืนจะหมดแล้วต้องไล่ตี นี่เจอ headcrab เหรอ ฮะฉันไม่กลัวแกหรอก headcrab อะ นี่นะ แฮะต้องใช้แบบนี้สิถึงจะได้ผลไปแหละ โอ้สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ Secret นะครับนี่ตามผมมาเลยผมเคยเล่นอยู่แต่ว่าเล่นไม่เคยจบสักทีนะ เล่นติดแต่ Roblox นะโอเคตามมาเอ้า ผมจะพาคุณไปที่ safe นะ ตามผมมา นักวิทยาศาสตร์มันอะไรไม่ได้เอามา รีบตามผมมาเถอะ คนก็ยิ่งรีบๆอยู่เนี่ยคนต้องการออกจากที่นี่นะ เฮ้ยซอมบี้วะยิงยิงยิง ไม่ลูกสมมตินี่ นี่ นี่นี่อุ้ย อุ้ยซอมบี้แรงมาก นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยฮ่าฮ่าแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้ตรงนู้น น่าจะไม่รอดนะถ้าเกิดเราไปตีมัน มันเป็นแก๊สอันตรายนะครับอย่าไปพิเรนทำมันนะครับคุณไม่รอดแน่ครับผมเชื่อผม โอ้ได้ลูกกระสุนมานี่แหละ โอ้ได้ระเบิดด้วยแล้วก็มีที่ฮิวโอเคฮิวไปก่อน ฮิวกดตัว E ค้างนะครับ โอเคคุณมาอยู่นี่เลย คุณมาอยู่นี่คุณไม่ต้องทำผมละ นี่เราทำให้มันตามแล้วเนี่ยอ๋อไม่ต้องอยู่นั่นแหละครับ โอเคดีแล้วก็ลงทางนี้เลยแล้วกันเป็นทางลัดเลยเอาง่ายๆก็สวัสดี เฮ้ยอะไรวะ โอ้ my god โอ้พลังวิเศษ ชืบอลบไปยิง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 ดี ฮ่าแค่นี้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอุ๊ย part 2เสียงอาจจะดังนะครับผมใช้ boost ไมโครโฟนนะครับ part แรกนี่เสียงแม่งโคตรดังเลยหวัดดี headcrab มันไม่รอดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นปลาย่างแล้วเอ้ย headcrab ย่างแล้ว โอ้ my god เจออีกตัวหนึ่งระเบิด grenade ไปหนึ่งลูกปึ้ม โอเค ไม่น่ารอดแล้วแหละ ตัวนี้ก็ กดเปิดไป ไปแล้ว เปิดอัตโนมัติครับนี่มันนวัตกรรมใหม่โอ้พระเจ้าซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ยิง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  ผมอาจจะไม่แม่น แต่ผมก็ยิงมันได้ นะครับอาจจะพูดมากไปหน่อย เพื่อความ acting โอเคเปิดไปย่า โอ้ my god headcrab headcrab สวัสดีเราจะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อ headcrab มันกระโดดเวลามัน headcrab ตรงโจมตีพยายามดูนะครับว่ามันชอบกระโดดขึ้นไปนะกระโดดใส่เราอะเอาไง เอาพระเจ้าตัวเป็นหนึ่ง นี่ครับเอายืนดีกว่าเชื่อผม เนี่ย headcrab เวลามันจะโจมตีเรามันจะกระโดดโอ้โดนไปหนึ่ง ผมเนี่ยโดน เนี่ย <laughs> น่าจะสนุกน่าดูเลยเหมือนสไลเดอร์เลยนะเนี่ยนี่ครับมันก็อาจจะ dead ไปรัวๆเลยครับเนี่ยโอ้เรียบร้อยครับลงนี่ รัวๆเลยนะ ไปกระโดดไปเลยพวกนายคงจะสนุกกันดีนะ ใช่ใช่ใช่ไปเลยไปเลย ลงไปงั้นแหละโอ้ my god ข้างล่างเต็มเลย แฉลงเจาะเจาะนี่หน่อยโอ้ my god สุนัขก็มา เรียกสั้นๆภาษาบ้านก็คือตืดนั่นแหละครับหมานั่นแหละครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนครับมาเล่นอะไรเนี่ย รีบครับ ว้าว จึ๊บตึบตึบตึบโอเค โอ้โอ้พระเจ้านี่มันอะไรเนี่ย โอ้ไอ้นั่นเหมือนจะไม่เป็นมิตรกับไอ้นี่นะ เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปสองนี่มัน โอ้ยอดแชมป์โลกเล่นอะไรเนี่ยพอฆ่ามันเถอะ ว่ามันยิงผมเอ้ยไม่สิมันจะฆ่าผม นี่ไงฮ่าฮ่าเสร็จไปหนึ่งส่วนตัวนั้นก็ สองนัดก็ตายแล้ว อะไรเนี่ยตัวอะไรนะตัวปิงอะปิงดูดปิงดูดออกไปกัดคอคนข้างบนแล้ว น่ากลัวมาก โอเคสามนัดเอ้ยสี่นัด จะเดทนะครับ2 3 4อันนี้ไม่โดน ตัวคิวก็จะเป็นการยิงเร็วนะครับแต่ว่าส่วนมากจะ ลูกกระสุนจะไม่ค่อยโดนนะครับเชื่อผม ฮะแกหลอกฉันไม่ได้หรอกฉันนี่ IQ สูง พูดเล่นพูดเล่น โอ้โหเลือดเหลือ68เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวฮีลก่อน โอเค โอ้โหตรงนี้ก็มีเลือดอีกว้า ไม่นะทำไมพอหลังจากเหตุการณ์ที่ว่าเราทำตอนนั้นมัน แย่ไปหมดเลย เหมือนจะสะเทือนกระทั่งโรงงาน ฮ่า ว้าวเยี่ยมไปเลย ก่อนอื่น save ไปก่อนโอ้โหเดี๋ยวมันแม่นั่นนะครับ แต่มันไม่ save ให้เอ้ยอาจจะ quick save เลยครับเอ้ยไม่ใช่ quick save ดิ auto save นะครับ quick save นี่คือ save เร็วนะครับในการที่เรากด F6 โอเคพอละอธิบายมามากละเฮ้ยชึบนี้นี่นักกระโดดแชมป์โลกโอ้พระเจ้าไม่เอาแล้ว พอแล้วผมจะไม่เล่นอีกแล้วดูเลือดผมด้วย genius สุดๆไปเลยไปเลย จุบขึ้นไป ชึบ นี่นะ โอ้เยี่ยมไปเลย นี่ โอเคเรามาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็อุ้ยมีลิฟต์ด้วยโอเคครับ ลิฟต์ปิดตุกปิดปิด รอ โอ้ข้ามฉาก ออฟฟิศคอเพตโอเค เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลย เสียงเหมือนลิฟต์มันจะพังเลยนะโอเคมาละ โอเคนี่เราได้เลือดมาเพิ่มอะไรเนี่ย โอ้ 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 my god พระเจ้านี่มัน Headcrab ปี2020 <laughs> เรียกอะไรเนี่ย โอ้ไม่อย่ากัดเขา โอเค จริงช่วยเขาทันนายเป็นไรไหมเนี่ยโอเคคุณยังไม่เป็นไรหรอกเดินกลับไปหาเพื่อนนายไป อ้าว โอ้ยเห็นว่าไฟมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอ่ะเรามาปิดไฟอ่ะปิด เจ็บโอ้ย คิดจะดักงั้นเหรอ เฮ้ยนายถอยหน่อยสิ ต้องให้ใช้วิธีการกระโดด โอเคปิดแล้วไฟตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทุบกระจกเข้าไปเพราะประตูมันเปิดไม่ได้ไม่ใช่มันเปิดด็อกเตอร์นิวอล นะนี่ โอ้ไม่ ตรงนี้มีอะไรไม่พามาไม่มาพาคนแน่ๆ โอ้ยตรงนี้ก็กองเยอะซะจริงๆโอ้โหอันนี้ยิ่งแต่เยอะเลยครับ โอเคลองมาทางนี้ได้โอเคได้ shotgun อู้ shotgun นี่แจ่มเนี่ยสวัสดีครับคุณยามเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอเคตาย เฮ้ยคุณยามเปิดประตูให้ผมหน่อย คุณยามทำอะไรเนี่ยเปิดประตูให้ผม เฮ้ยตัวอะไรยิงอ่ะโอเคครับ เปิดประตูให้ผมหน่อย โอเคขอบคุณครับ ข้างล่างมีอะไรเนี่ยมีเสบียงให้ผมใช้เปล่าโอเคเสบียงมา โอเคเสบียงเย่หมดแล้ว นี่คือเกม Best of Year นะครับโอเคกระโดด ลูกกระสุนช็อตกันของฉันมาขอบคุณครับคุณตำรวจแต่ผมจะให้คนมาเป็นกองหนุน โอ้รวยเลยนี่เนี่ย โอ้ย ไม่คิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอ ฮะเรื่องแค่เนี้ยตกกระเปียกมา คุณยามเดินมาตรงนี้ได้ไหมครับถ้าคุณเดินไม่ได้ผมซัดให้ครับเนี่ย คุณยามมาดิคุณยาม โอเคคุณยาม มาครับโอเคมาครับ ตามผมมาเดี๋ยวผมจะให้คุณช่วยอะไรบางอย่าง คุณก็ อยู่นี่ก่อนนะครับ โอ้ยห้ามโดนน้ำไฟฟ้าช็อตครับ วิธีโอเคดีโอ้ยโอ้ย ไฟฟ้าช็อตจะไหมปิดแม่งเลยเปิดได้ไหมโอเคเปิดได้เปิดได้ยิ่งแต่ไฟขึ้นนะครับ ใช่ไหมโอเคใช่ ปิดครับเรียบร้อยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว easy โอ้ my god แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้งั้นหรอนั่นไงอีกตัวหนึ่ง นี่เนี่ย แฮ่อุ้ย ยิงมันดิ นั่นแหละ โอ้ระวังนะครับระวังหัวนะครับหัวเละได้เลยนะครับโอ้ นี่ พระเจ้าโอเคเรากลับมาแล้วคุณยามมานี่อ้าวโอ้โอ้ โอ้ ไหวพริบดีนะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ ยิงผมเฉยเลยโอ้โห นี่ยามแม่นปี2020เลย มานี่ อ๋อ my god ข้อเสียเกมนี้ ABC มันเดินติด โอเคดีมากครับอยู่ในมันนี่ครับ มีตรงนี้ไปด้วยผมก็ไปดีครับผมจะรออะไรล่ะ ผมจะรออะไร รอให้ไอ้นี่นอต้องให้ทำแบบนี้จริง นี่ยิงเลย จีเนียดปะล่ะ ไม่สิไม่จีเนียดละ ดัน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 โอเคดันไปโอเคดีครับดี เกมดีนะบอกเลย ทุบลงไปเปิดไป อะไรอ่ะโอ้ยอย่ายิงอย่ายิง ปิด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 เครื่องปิดเครื่อง อ้าวอย่าไอ้ นี่ว่าที่นักวิทยาศาสตร์วิ่งมาทำไมอ่ะว่าเรียบร้อยโอ้ ไม่เหลือซากโอ้ตัวนี้มีโรคศูนย์โอเค ตัวนี้มีเสบียงนิดหน่อยส่วนคุณก็มาดีๆเถอะครับ มาดีๆเถอะครับ โอเคมาตามมา เย่คุณเป็น AI ที่พอได้อยู่นะ สำหรับเกมในยุคนั้นถือว่า AI นี้ถือว่าเลิศนะครับแต่ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยดีเพราะว่าเกมรุ่นใหม่นี่เยอะแยะเลยนะ โอ้เกมตั้งแต่ยุค 90 บอกเลยว่า OP มากในตอนนั้น มาตามผมมา โอเค โอโลชาก บอกเลยไวมาก นี่แหละ ตามผมมา เฮ้ยแล้วผมช่วย อะไรติดโอ้เรียบร้อยไปสองคน โอ้มีเสบียง โอเคโอ้ my god
พี่ไม่นึกเลยนะว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นแบบนี้ได้
เอิด กระโดดปัด uppercut ไป uppercut
เสียชีวิต
uppercut ไป อาจจะมึนหน่อยนะครับเพราะว่าเกมนี้มัน เดินปกติไม่มันหยุดมันเดินแบบคือมันปรับระดับมันไม่ได้อะเพราะว่ามันชอบวิ่งตลอดเวลา ถ้าจะเดินกดชิปนะครับแต่ว่าช้าช้ามากเลย
คิดมาก
อ่ะนี่ก็โอ้ยมันดักตรงนี้ด้วย เฮ้ยเลือดน้อยก็ อย่าวิ่งเลยต้องสู้กัน ตรงนี้มีเลือดโอเค โอ้ my god head crab dude head crab head crab เหรอ เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรเมื่อกี้นี้ วิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาอยู่
ไม่ใช่ความคิดของ
อยู่ไหนเนี่ย พี่ยามของเราล่ะ พี่ยามของเรา อ้าวพี่ยามหาย พี่ยามหาย โอ้ แกหลอกฉันไม่ได้หรอกนี่ มาคนนักวิทยาศาสตร์ตามผมมาคุณไม่ต้องกลัวหรอก มาตามผมมาตามผมมาสิมา นี่ครับโอ้พระเจ้าไม่ต้องตามแล้ว โดนยาโอ้ยโทษโอ้ยมัน อันนี้ดีโอ้เรียบร้อยโดนไปหนึ่ง อะไรเงี้ยโอ้ไม่ได้เอายามคนนั้นมา อุ้ยทำไมเราโอ้ยนอเฮ้ย ย่อบึ้ง บอกเลย shotgun เกมนี้ OP มากครับ โอ้ my god โอ้พระเจ้าโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยโอ้กระโดดยิงกระโดดยิง โอ้สวัสดีนายอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้มาตามผมมา อะไรเนี่ยเรามาตรงนี้ได้ไหม เข้าไปเอาไงนะ ตรงนั้นมี อะไรไม่รู้โอ้ย โอ้ไม่เรียบร้อยเลย ไปไม่ได้ฮะไม่เป็นไร เฮ้ยคุณซอมบี้แกจะทำอะไรอ่ะ นี่ระเบิดไปหนึ่งฮะโอ้ my god headcrab น้อง headcrab เต็มเลยแฉลงแฉลงไปเร็วแฉลงแฉลง โอ้ my god นี่มัน king นี่มัน king of headcrab ชัดๆโอ้ my ซอมบี้แล้ว โดนหัวไป ยิงเลยโอ้โหใครจะกล้าใช้ล่ะครับล้อเล่นใช้ได้เกมนี้มันคือเกมครับในชีวิตจริงนี่ผมไม่กล้าไปไหนแล้วครับอยู่แม่งแต่ในนี่แหละ โอ้ ถ้ากล้าจริงจัดไปจัดไปเลยโอเค นี่นะแกคิดว่าแกจะทำอะไรได้เลยบี้ไปดิวิ่งไปดิ อะไรอะมีเปิดตรงนั้นด้วยเหรอ เราคงจะต้องไปเปิดก่อนมันมาอีกแล้ว อ๋อไอตัวนี้มันเป็นศัตรูของไอพวก headcrab น่าจะเป็นศัตรูของทุกตัวเลยละมั้ง น่าใช่นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยวิ่งมานี่หน่อย อุ้ยระเบิดไม่ได้ใช้เลยเนี่ยโอ้โห ต้องใช้ระยะไกลครับทีนี้เราต้องใช้ระยะไกลแล้วไม่งั้น ไม่ได้นะ นี่นะ โอเค มาปีนั้นนะต่อคุณนักวิทยาศาสตร์คุณอยู่ตรงนั้นแหละครับคุณไม่ต้องไปไหนแล้วคุณไปคุณก็ไม่รอดอยู่ดีครับเชื่อผมครับ นะ เขียนนั้นก็ยังเคลื่อนไหวแบบไหวพริบมากล้อเล่นล้อเล่น เยี่ยมไปเลย ฮ่ารีบมาเร็วสิรีบมา นี่ของดีเต็มเลยอุ้ยอุ้ยติดอ๋อแมน อ๋อแมนอ๋อแมน เก็บไปเรียบร้อย เฮ้ jump scare อีกเปล่าตัวนี้อาจจะมีนะ โอ้ยใช่เลยมันกระโดดมานี่แน่แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้งั้นเหรอเฮ้ยของโอเคนะครับเรามี supply แล้วเยี่ยมไปเลย แต่ก็เป็น supply ที่ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะ อ๋อเนี่ยพังแล้วล่ะก็จะพังได้ ยีมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหไอ้ลิ้นยาวนี่อยู่ได้ทุกที่จริงๆใคร มาวางไว้แบบนี้ ใครมันทำให้มันเกิดแบบนี้มั้ยเนี่ยไม่ใช่สิ หมายถึงว่ามันห้อยมายังไงวะตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เราตกใจ วิเกมหลอน2020อะไรก็2020พอเลิกเล่น
Bye bye.
มาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วฉันจะทำการ นั่นแหละ นี่นะโอ้คุณยามมาคุณไม่รอดแล้ว
เพื่อนยังไม่ได้ช่วยปั๊มหัวใจเลยอะ
เฮ้ยนายจะไปไหนอ่ะ โอ้เสบียงต้องมาเสบียงต้องมาแล้ว เสบียงต้องมาแล้ว โอ้โหไม่ได้ใส่ไปเลยเยี่ยม ไปคุณ ชวนมาสองคนเลยนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเป็นกองหนุนให้ผมหน่อยผมก็อยาก ออกจากที่นี่เหมือนกับคุณนะโอ้ยมันโดนอีกแล้วคุณยิงเลยยิงยิงยิง ยิงเลยอ๋อ Amazing มากเกมนี้ headcrab ตายบนโอเค เฮ้ยโหลูกกระโดดมาเทพเจ้ามาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ นี่ คิดแก คิดที่จะทำอะไรฉันงั้นเหรอคุณอยู่นี่แหละครับ หัวคุณยามรีบตามมา เอาโลกนักพยาบาลล่ะ อ้าวขึ้นมาสิ โอเคคือมันอยู่ด้วยกันนี่แหละ ไปแล้วไปแล้วนะ อุ้ยตรงนี้มีกอง มี เสบียงอาหาร ไม่ใช่เชิงว่าใช่อาหารหรอกเสบียงลูกกระสุนอัดนี่แหละเสบียงลูกกระสุน โอ้ save ไปก่อนเลยแบบนี้ save F6 จึ๊บ อึ๊บอุ้ย เฮ้ยคุณ ทำอะไรอ่ะ อ๋อเกาะไว้ แล้วทำไมมันไม่มีพื้นแบบนี้วะเนี่ยอ๋อมันลิฟต์นี่นะ ไม่ จับเอาไว้ แข็งตัวไว้ ไม่น่าเรียบร้อย จามไปอีกหนึ่งโอ้ยจะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
นกหนีค่ะ
save save อีกรอบไปโอ้จืบเรียบร้อย
นก
อ่ะตรงนี้ทุบลงไปครับปึ้ง
พี่มันมีคนชื่อนกด้วยอะโรคของความเมาอ่ะ
เปิ ดไม่ได้ โอเคเปิดได้ We got the hostage โอเคก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้กับ part นี้นะครับ part ที่2นะครับเล่นมา2 chapter นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ part 3เร็วๆนี้นะครับเชื่อผมนะผมนี่ จะต้องขยันทำคลิปแล้วนะครับคนติดตามไม่เริ่มแล้วมันเริ่มลดแล้วครับโอเคนะครับก็ กราบ ปิดกราบ สวัสดีกับการปิดคลิปครั้งนี้ด้วยนะครับนะ บ๊ายบายนะครับนะกด sub ไปด้วยไลค์แชร์นะ บ๊ายบายลาก่อนนะครับนะ ฮ่าฮ่าฮ่า part 3เร็วๆนี้